กินอีกแล้ว
เก่งเนาะ
เลิกงานมาดึกๆก็กินอีกแล้ว จัดมะพร้าวคนละลูกจุกๆ ทั้งข้าวต้มทั้งข้าวสวย ร้านประจัญบานพัทยาร้านประจำของพวกเรา อันนี้คือส่วนหนึ่งได้นี่ยังบ่เบิดได้นี่ ยังอีกเยอะ กินอย่างเดียว จังหวะนี้
มีตำซั่วตำมั่วตำแตงตำ
<laughs> โปรด อะไรมาเพิ่มอ่ะ
ขนงปลาเค็มแล้วก็หอยนางรม
อะไรปลาเค็มแล้วก็ยำหอยนางรม <laughs> คึกแท้ละลืม <laughs> โปรดโป้ ได้เวลากินแล้ว
วันนี้มาเจอ FC ด้วย
FC เจ้า โปรดโป้นอนมีหอ FC อุ้ยมันนี่คือผมเปื่อยดีใช่ปะ
เอาเหรอตั้งแต่ตำรวจที่สองสามหมอก็ยังทักเนาะ
FC ลืมใช่อ่ะ
เริ่มใช่บ่นี่เพื่อน ป๊าด
ก็ตำรวจอัน บัดนี้จอดคุยกันกลางถนนเสือเลยแม่รถเขาเจ้าต่อคิวบักโดน มาพี่น้องกิน
เห็นไหม มาอีกแล้ว ยำไส้อ่อน
ยำไส้อ่อนของวันญาพร วันนี้เรากินกันแบบ
เนี่ย
คนละยำ
เธอมันสั่งสองยำสามกรอบด้วย
เอาเหรอ
เออเธอมันคนสองยำ
อันนี้ผัดกุ้ยช่ายน้ำมันหอยกุ้ยช่ายขาว ชอบมาก อันนี้ผัดขะแหนงปลาเค็ม อันนี้ก็แซ่บ
มีน้ำแซ่บ
โอ้ โอ้มีอะไรมาเพิ่ม
ยำสามกรอบ
ยำไส้อ่อนยำสามกรอบ
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชะอมกุ้ง พี่น้องแล้วกินหลายแห้ง ว่าแมนมาเป็นจิ๊บ มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
กินสามคนเหมือนกัน
ยำเด็ก
กินสามคน
ตีหนึ่งตีสองเลยอ่ะ
กินสามคนเนี่ยมากินกับกินเนี่ยถึงพอเอ้ย
<laughs> ปวดไอวี่นุกนาน
ยังไม่ครบสูตรจ้ะ ปกติจะมีไข่เจียวจ้ะ โอ้เออ
เออมื่อนี้เจ้าคือบอกสั่งไข่เจียว
ถ้าหลายแต่บ่
<laughs> มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวตำปลา
เรื่องยังเกาะ ตำปลาอีกต่างหาก โพดโพดแล้ว
เกือบขัด เปเวอร์
เธอเน้นแค่หอยนางรมก็พอแล้วก็น้ำมะพร้าวก็พอ
จะโอ้จะโอ้จะโอ้
พอแม่นอาจูเบลอาจูเบล
ทั้งคืนเลยวันนี้ทั้งคืนบอกเลย
<laughs>
ท้องเสีย
มาพี่น้องกินข้าวด้วยค่ะ
อีก